โอเคครับผมตอนนี้ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมริวโออีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่เกม Minecraft เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างดีกว่า เราตีป้อมจนเบื่อแล้วนะครับผม โอเค วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวนะ พอดีเพื่อนมันติดไง คือมันติดอันนั้นแหละคือผมไม่อยากจะพูดว่ะ คือเราจะสร้างโลกใหม่นะ คือเราแบบว่า เล่นเลยดีกว่า ผมไม่พูดเยอะ คือเราสร้างโลกเลย คือผมเคยเล่น Minecraft คือผมเล่น Minecraft ตั้งแต่เด็กอะ คือตอนโตก็ไม่ค่อยได้เล่น เดี๋ยวเราขอเบาเสียงหน่อยนะ อุ้ย คือเราอยู่เกาะเลยเหรอเอาตรง ถามจริงเหรอ ก็คือ เหลือเอ้ย ตกใจ ตกใจ ที่ตรงนี้มีถ้ำอ่ะ คือผมเล่นไม่เก่งนะ นะครับไปแล้ว มันมีผีทะเลด้วยนะภาคเนี้ย เราต้องรีบไปนะ ตี ตีหน่อย ตีหน่อย โอ้ย โอเค ภาคนี้มันมีผีทะเลด้วยนะทุกคน คือทำไมเสียงเบาเอาตรง ถึงเกมเบามาก คือจะเปิดเต็มแล้วนะเอาตรง ขึ้น โอเค คือเราเดี๋ยวเราตัดต้นไม้เลยนะ วันแรกก็คือหาต้นไม้หา แบบว่าสิ่งของที่จำเป็นนะครับ คือขนแกะก็จำเป็นนะเอาตรง แต่มันหายากอ่ะ ดูแมปที่มันสร้างดี โอ้โห เหลือเชื่อ หายากจัดอะเอาตรง คือคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดซับกดไลค์กันด้วยนะครับผม คือช่องผมเพิ่งสร้างแหละ ช่วยกดซับให้กำลังใจกันด้วย ผมจะทำคลิปเรื่อยๆเนาะ ผมจะแบบว่าทำคลิปเรื่อยๆแหละ ก็ลงไหมครับ RV Free Fire แล้วแต่มัน วันไหนอยากลงอะไรก็ลง มันก็ อ้าว กดผิด โอเค ผมอาจจะแบบว่าเล่นไม่เก่งมากนะสำหรับ Minecraft ก็คือผมไปเห็นประเด็นดราม่าใน Facebook มาว่าเนี่ย Free Fire กับ PUBG เนี่ยมันทะเลาะกัน แล้วก็แบบ Minecraft ไปเกี่ยวเว้ยผมก็แบบงงๆว่า Minecraft ไปเกี่ยวได้ไงวะ มันเอาเกมแบบว่าเกมตำนานเราแบบไปเปรียบเทียบอะ คือผมไม่ใช่ทีม อะไรวะ Free Fire ทีม PUBG นะ ผมทีม Minecraft ครับ <laughs> คือ Minecraft ก็สร้างมานานแล้วว่า คือคุณจะไปแบบว่า Minecraft มันก็ไม่ใช่ใช่ปะ มันต้องนิดนึงเนาะ ว่าจะไปแบบว่า Minecraft นี่เกมตำนานเลยนะ ว่าเกมผมไม่ได้เด้อ ฆ่าทิ้งมาเนี่ย วันแรกเรา น่าจะหาหินหาถ่านก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอยู่นี่แหละ โอเค ตอนนี้เราก็ขุดไม้ไปก่อน นั่นเดี๋ยวเราขุดนี้ให้หมดก่อน โอเค ขุดไปเรื่อยๆ ชิวๆนะ เฮ้ย กดผิด คือภาคนี้มันมีผีแบบผีทะเลด้วยอะ คือผมกลัวทะเลมากเลยนะ ผมเป็นคนที่กลัวทะเลอะ แต่ทะเลน้ำตื้นก็คือได้นะ แต่แบบทะเลน้ำลึกนี่คือโนเลย คือมันน่ากลัว ผมเป็นโรคกลัวแบบอย่างนี้อยู่แล้วอะ คือแมปเราจะเป็นแมปเกาะนะ แบบเป็นเกาะเกาะเกาะเลยอะ ดีเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลย เฉียบ ดีตรงไหนวะ นั่นดิ เดี๋ยวเราขุดให้หมดเลยนะ ไม้อะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำถ้ำลงไป หาหินหาถ่านกันเนาะ วันแรก เหลือ2ต้นหมดแล้ว โอ้ ขุดเรื่อยๆเลยครับ คือผมอาจจะแบบว่าพูดไม่เก่งเนาะ พูดไม่เก่งหรอวะ แต่พูดไม่พักกันนะ เอาตรง นี่คือพูดไม่เก่ง ก็นิดนึงนะ เด้อ ก็นิดนึง พูดไม่เก่งก็นิดนึงอะ นิดนึง นิดนึง คือผมก็ไม่ใช่แบบว่าคนเก่ง ขนาดนั้น คือผมก็อยากอัดแบบ เกมในคอมแล้วผมอยากเล่น GTA อะ GTA V Roleplay อะ คือมันน่าสนุกนะ แต่ผมไม่มีคอม อันนี้คือ เศร้า อยากเล่นแบบว่า เซิร์ฟ Kingdom อะ ผมก็อยากเล่นเลย นี่เราก็มาหา sapling นะ ก็ปลูกขึ้นไป มันมีต้นไม้ใช่ โอเคเรา หาทำเล อันนี้ก่อน ขุด ตรงไหนดีเนาะ เอาเป็น sapling ตก เก็บ sapling ก่อน ปึ๊ก ปึ๊ก โอเค ตรงไหนดี เอาเป็น เฮ้ย เรามีอาหารแล้ว แอปเปิล โอ้ sapling จ๋า ฮัลโหล เอา sapling ก่อน โอเค คือเราจะเอาสัก ขุดสักตรงนี้เนาะ ได้อยู่ตรงนี้ ผมไม่จะบอก คือผมลืมทำ อยู่ไหนปะ โอเค โอเคแล้ว คือผมจะครับ อันนี้ทำไมวะ งงวะ ไม่ว่า เดี๋ยวเราจะคราฟเป็น pickaxe ก่อนเนาะ เอาไว้แบบว่าขุดหิน พอขุดหินเสร็จเราก็จะแบบเอามาทำอย่างอื่นได้ เฟี้ยวๆไป เสียงเกมมันเบามาก เอาตรงเลย นี่จู่ใจดังๆไป เฟี้ยวๆ คือผม ผมมีความฝันนะว่าอยาก cast เกมจนแบบว่า มีรายได้มีรายได้เนี่ย ผมอยากลองว่ามันจะรู้สึกยังไง ผมก็เลยเนี่ย ผมก็เลยลองมาทำสิ มันจะเป็นยังไง คือถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ แค่เข้ามาดูผมก็แบบมีกำลังใจในการทำแล้วอะ คือเกมมันก็แบบ เนาะ ผมก็ไม่รู้จะเล่นเกม เอ้ย เจอถ่าน ว้าว ขุดไปแล้วเลย โอเค ขุดถ่าน ขุดถ่าน หมดแล้ว มีสองก้อนเองเลย อะไรวะนี้ หมดเร็วเกินเด้อ โอเค แล้วก็ครับเป็น pickaxe อันนี้นะ pickaxe หินเพื่อที่จะทำให้เราขุดเร็วขึ้น ปึ๊บ ชึบ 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 นี่ เรื่อยๆครับผม อุ้ย กดพีท กดพีทเด้อ ไหมครับ เราจะอัดแค่แบบว่า 10 นาทีพอเนาะ พอถึง 10 นาทีผมก็จะ พักก่อนเนาะ เพราะว่าไม่ไหวจริง ผมอาจจะปวดหัวปวดอะไรด้วย ปวดตาปวด อย่างอื่นอะ ผมเล่นไม่ค่อยได้ ทำนี่ก่อน แล้วก็ เอ้ย ผมเข้าอะไรวะ โอเค แล้วก็ปักให้ทั่วๆเลยนะ กันซอมบี้เกิด ปึ๊บ ชึบ โอ้ มัน คือมันทั่วไม่ได้อะ ตรงนี้ละกัน เฟี้ยวๆไป โอเค คือถ้าใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กดซับกันได้เนาะ เฮ้ย โอ้โห เยอะเกินว่ะ sapling นี่เยอะมากอะ โอเค ตอนแรกมันก็จะไม่มีอะไรหรอก แล้วก็แค่นี้ อยู่แค่นี้ ชึบ เราจะทำเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาแบบ น้อยๆ นี่ 10 อันพอ เดี๋ยวจะไม่มีใช้เอา เราก็จะยังไม่สร้างบ้านนะ เราจะ อยู่อย่างนี้ไปก่อนเนาะ คือวันแรกเราไม่ต้องทำอะไรหรอก อยู่อย่างนี้ไปก่อน สบายสบาย โอเค ได้ถ่านแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอา อยู่ไหนนะ นี่ ชึบ เราจะปักไว้ทั่วเลยนะ กันซอมบี้เกิด เราจะทำให้มันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ้ย เอาหมดแล้ว เกาะของเรา จะทำให้แบบเป็นเกาะของเราอะ คือใครจะเข้าก็แบบไม่ได้ ซอมบี้เข้าไม่ได้ตรงๆ คือไม่ให้เข้า ห่วง ได้ด้วยเหรอ ถ้าซอมบี้เกิดนี่หานะ เอาตรง คุณผู้ชม ใครชอบอย่าลืมกด sub กันด้วยนะ เอาจริง จึ๊บ ปัก ปัก เอ้ย ไม่พอ เอาตรง ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย อีกหน่อยเด้อ คือวันแรกเราก็จะยึดเกาะกันก่อนเนาะ เฟี้ยวๆไป เก็บให้หมด นี่ คือเราไม่มีอาหารเราไม่ต้องวิ่งก็ได้นะ ว่าเดี๋ยวมันหิวง่าย คือเราจะทำเป็ดตกปลา ผมว่าทำเป็ดตกปลาน่าจะดีนะ สำหรับผม ปึ๊บ ปากกัน เอ้า หมดอีกอะ วิ่ง อยู่ซัมโบะ เอ้ย ต้นไม้เกิดเร็วจัง โอเค คือวันแรกมันก็จะไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมไม่ ตุ๊กแกบ้านผมร้อง ทุกคนได้ยินไหม ถูกเวลามาก เฉียบมาก ไอเชษลูกพ่อ ยังไม่เลิกร้อง ก็ยังร้องอยู่ โอเค เลิกร้องแล้ว วันแรกเนี่ย เราก็แบบว่า เอ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่ ชอบ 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 นี่ แล้วก็ปักไว้ ไม่ไปดีกว่า อยู่นี่แหละ คือนี่วันแรกของเรา ปักให้หมด ให้มันแบบไม่มืดอะ ให้มันไม่มืดเกินไป เพราะเดี๋ยวซอมบี้เกิดนะ โอเค วันแรกก็น่าจะพอแค่นี้เนาะ ใครชอบ Minecraft อย่าลืมกดซับกดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำ part 2แน่นอน เร็วๆนี้ ขอบคุณครับสำหรับที่รับชม ขอบคุณมากครับ